เมืองที่เห็นคุณค่าของทุกๆชีวิต
ครับ ใช่เห็นถึงคุณค่าแล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยถ้าจะให้ผมเพิ่มอะไรอีกสักคำหนึ่ง
อืม ค่ะ ทีนี้ จบเรื่องหนังสือไปแล้ว จะต้องมาถามแล้วแหละว่า แล้วตอนนี้ทำอะไรบ้าง ที่จะคุณเอกทำอะไรบ้างที่จะสร้างเมืองที่เท่ากัน เอา ย้อนดีกว่าตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก่อนเนาะ เมื่อกี้เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตเนาะ นี่ก็ย้อนก่อน
คือ คือ เสียดายจริงๆนะครับที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปนะครับไม่งั้นคงจะได้ผลักดันอะไรใน
อืม
การเมืองระดับชาติมากกว่านี้นะครับในสมัยที่เป็นพรรคอนาคตใหม่นะครับผมยกตัวอย่าง นโยบายที่เราคิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างเมืองสร้างประเทศที่คนเท่ากันสำคัญสำคัญผมยกตัวอย่างเอ่ออย่างเช่น ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
อืม
อย่างเช่น การผลักดันเรื่องการสมรสเท่าเทียมเรื่องความหลากหลายทางเพศ อย่างเช่น เรื่องของการ ปลด แก้ไขภาษีสรรพสามิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการผลิตสุราของชุมชนของเอ่อผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย
รายย่อยอืม
นะครับพรบ การยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยมันสำคัญยังไงมันสำคัญก็คือหนึ่งมันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะคุณกำลังเอาวัยที่มันโชติช่วงชัชวาลที่สุดของชีวิตไปอยู่ในค่ายทหาร
อืม
แทนที่วัยตรงนั้นจะสามารถเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของครอบครัวได้
อืม
ข้อที่สองก็คือเมื่อไปแล้วก็ถูก ย่ำยีอีกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่เหลือ ข่าวล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมโกรธมากตอนอ่านข่าว
อืม
บังคับให้ทหารเกณฑ์กินอสุจิเพื่อน ถูกไหมครับสมมุติลูกเป็นคุณเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยคุณจะทำยังไงนะ ถ้าถูกบังคับให้กินอสุจิเพื่อนเนี่ย ผมนึกไม่ออกเลยนะฮะอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรมันไม่มีมันไม่เหลือศักดิ์ไม่เหลือสีมันไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้วอะใช่ไหมครับ
อืม
เสียดายที่ตัวแรก ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นฝ่ายค้านเนาะเราไม่สามารถผลักดันนโยบายต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยตัวเราเองสิ่งที่เราทำก็คือ ทำในหน้าที่ทำในอำนาจของสส ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็คือเสนอกฎหมาย
ไฟ
เราก็ได้เสนอกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารไปน่าเสียดายจริงๆที่คุณประยุทธ์ ตัด
ตก
ร่าง
อืม
พรบยกเลิกเกณฑ์ทหารของเราตกไปนะครับ อีกสองตัวก็คือเรื่องการปลดปล่อยศักยภาพการทำสุราต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเท่าเทียมที่สำคัญมากแทนที่ แทนที่ เกษตรกรจะได้เอาผลผลิตของพวกเขา มาแปรรูป ซึ่งจะได้มูลค่าที่สูงขึ้น เหล้าแปรรูปเป็นเหล้าแปรรูปเป็นไวน์ พวกนี้เก็บไว้มีแต่ราคาขึ้น
อืม
ห้าปีราคาขึ้นสิบปีราคาขึ้นเก็บเป็นข้าวในยุ้งฉาง มีแต่ราคาลงทุกวัน ถูกไหมครับ
อืม
สามารถดึงพืชผลการเกษตรออกจากระบบได้ไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องไปกดราคากันเองนะฮะ และที่สำคัญเป็นการยกเลิกการผูกขาดที่ปล่อยให้ สังคมไทยมีคนรวยจากเหล้าเบียร์เพียงไม่กี่ตระกูล
อืม
เติบโตร่ำรวยมหาศาลเป็นแสนล้านในชั่วอายุคนเดียวในชั่วเจเนอเรชันเดียว โดยไม่ต้องมีนวัตกรรมอะไรเลย
อืม
โดยไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศดีขึ้นเลย นะครับ ดังนั้นพรบฉบับนี้ก็จะเข้าสภาในเดือนมิถุนายนลองดูนะครับมาช่วยกันให้กำลังใจพรบฉบับนี้ดูว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคต่างๆจะลงคะแนน ให้พรบฉบับนี้ผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไร นะครับผมคิดว่าพรบฉบับนี้จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญในการปลดล็อกเหล้าเบียร์
อืม
เพื่อให้เกษตรกรผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กได้มีช่องทางในการทำมาหากินได้รักษาภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับพรบตัวสุดท้ายที่เราทำนะครับในสมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ก็คือสมรสเท่าเทียมนะครับสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันพูดถึง สิทธิ์นะครับของคนที่มีความหลากหลายทางเพศที่ควรจะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน
อืม
นะครับดังนั้นกฎนี้เนี่ยมันพูดถึงการสมรสเท่าเทียมที่ ไม่ได้แก้ไขอะไรเยอะแยะนะครับแก้คำว่าชายหญิงเป็นมนุษย์ นะครับแก้คำว่าชายหญิงเป็นมนุษย์นะครับเพื่อให้
เป็นบุคคล
ผมจะใช้คำว่าชายกับชายในใน ชายกับชายเนี่ย
เป็นบุคคลเนาะ
บุคคลนะใช้คำว่าบุคคลก็คือให้ชายกับชายมันแต่งงานกันได้ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเหมือนกันนะนะครับ ก็ผมคิดว่าพรบฉบับนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรในเดือนมิถุนายนนะครับซึ่ง ก็ฝากทุกท่านติดตามเช่นกันสองพรบฉบับนี้ก็คือเรื่องปลดล็อกสุราแล้วก็เรื่องสมรสเท่าเทียมก็น่าจะเป็นหมุดหมายของความเท่าเทียมในสังคมไทยได้นะครับ
อืม ทีนี้เดินทางจากอนาคตใหม่มาถึงคณะก้าวหน้าเนี่ยงานที่คุณเอกเกริ่นมาเมื่อตอนต้นที่พูดว่าเราทำเกี่ยวกับเมืองมากขึ้นเนี่ยค่ะ อยากให้เล่าถึงงานของคณะก้าวหน้าแล้วก็การทำงานในระดับท้องถิ่นว่ามี อะไรบ้างที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองที่คนเท่ากัน
ครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองพรรคถูกยุบนะครับก็ ทำงานการเมืองในระดับชาติไม่ได้
อืม
นะครับผมก็ปรับเปลี่ยนบทบาทมาทำการเมืองในระดับการสร้างเมือง
อืม
การสร้างเทศบาลการสร้างอบต
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมผลักดันโครงการต่างๆให้กับเทศบาลและอบตในหลายๆแห่งทั่วประเทศนะครับเอ่อเราทำหลายอย่างครับซึ่ง
อืม
ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือการเอานิทานนะครับ
อืม
ไป ให้กับศูนย์เด็กเล็กเพื่อให้ศูนย์เด็กเล็กในต่างจังหวัดนะครับคุณครูมีเครื่องมือที่จะใช้ในการส่งเสริมปลูกฝังจินตนาการให้เด็กๆนะครับต้องบอกว่าถ้าใครเคยไปศูนย์เด็กเล็กในประเทศไทยนะครับก็จะเห็นว่าศูนย์เด็กเล็กส่วนใหญ่เนี่ยขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับผมตอนผมไปดูศูนย์เด็กเล็กแรกๆต้องบอกว่าตอนทำงานอยู่การเมืองระดับชาติเนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องศูนย์เด็กเล็กเนาะเพราะมันเล็กนะครับมันเป็นระดับ
สเกลมัน
จุลภาคมันเป็นจุลภาคนะครับเรามองไม่เห็นปัญหาแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมเติบโตมาก็ไม่เคยเข้าศูนย์เด็กเล็ก
เล็ก อืม
ของรัฐ
อืม
นะครับพอมีลูกของตัวเองก็ส่งลูกเข้าศูนย์เด็กเล็กของเอกชนทั้งหมดนะครับไม่เคยใช้บริการศูนย์เด็กเล็กของรัฐแล้วก็เลยมองไม่เห็นปัญหาตรงนี้พอมาทำการเมืองท้องถิ่นทำให้เราเห็นปัญหาตรงนี้มากขึ้นแล้วก็ต้องพูดเลยว่าความแตกต่างระหว่างศูนย์เด็กเล็กของเอกชนกับศูนย์เด็กเล็กของรัฐเนี่ยแตกต่างกันอย่างมโหฬารนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเริ่มต้นชีวิตก็ไม่เท่ากันแล้วครับโอกาสในการพัฒนาทั้งร่างกายทั้งสติปัญญาทั้งอารมณ์ก็แตกต่างกันแล้วครับเพราะเข้าศูนย์เด็กเล็กของเอกชนกับเข้าศูนย์เด็กเล็กของรัฐเนี่ยคุณภาพมันต่างกันเลยนะครับตั้งแต่คุณภาพทางกายภาพก็คือคุณภาพของเล่นสนามเด็กเล่นตั้งแต่หนังสือหนังหานิทงนิทานอุปกรณ์การสอนตั้งแต่วิธีคิด
เอกชนอืม คุณครูอืม
แล้วก็กระบวนการสอนของคุณครูมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับดังนั้นโครงการนี้เราตั้งชื่อโครงการมันว่าซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าคุณจุ้ยเป็นคนตั้งชื่อนะครับชื่อโครงการว่าอ่านปั้นฝันนะครับก็คือเอานิทานเนี่ยหนึ่งร้อยเล่มนะครับไปให้กับศูนย์เด็กเล็กเพื่อให้ศูนย์เด็กเล็กมีเครื่องมือนำไปใช้กับเด็กๆและผู้ปกครองในการส่งเสริมเรื่องความคิดสร้างสรรค์เรื่องจินตนาการให้กับเด็กๆนะครับซึ่งเราทำไปแล้วในเจ็ดศูนย์เด็กเล็กนะครับในภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ ในจังหวัด จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับเราจะไปทำอีก
ค่ะ สิบสามค่ะ
เท่าไหร่นะสิบสามศูนย์เด็กเล็กนะครับ
สิบสาม ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ในจังหวัดอุดรธานีนะครับก็คงจะค่อยๆขยายผลไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เราพบก็คือคุณครูในศูนย์เด็กเล็กที่เราไปทำงานด้วยบอกเราว่าศูนย์เด็กเล็กเนี่ยไม่เคยมีผู้บริหารเมืองไม่เคยมีใครมาสนใจ
ค่ะ อืม
ไม่เคยเห็นโลกภายนอกว่าศูนย์เด็กเล็กที่อื่นเขาบริหารกันยังไงขาดเครื่องไม้เครื่องมือขาดการลงทุนอย่างเพียงพอซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับคุณไปถามนักการเมืองทุกคนได้เลยทุกคนจะบอกว่าการศึกษาสำคัญ
อืม
ทุกคนจะพูดอย่างนี้การศึกษาสำคัญหมดแต่มันไม่ใช่การกระทำการกระทำคือทำยังไงให้การศึกษาเอ้ยทำยังไงให้ศูนย์เด็กเล็กของรัฐมีคุณภาพเท่ากับศูนย์เด็กเล็กเอกชนอะหรืออย่างน้อยถ้าไม่เท่าเทียมไม่ไม่เหมือนกันโดยโดยสมบูรณ์ใกล้เคียงกันก็ยังดีแต่นี่มันฟ้ากับเหวอะแล้วใครนะผมอยากจะรู้ว่าพูดถึงว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
พอไปดูในหน้างานมันไม่ใช่นี่ใช่ไหมฮะ ดังนั้นผมคิดว่าโครงการอ่านปั้นฝันเนี่ยมันก็เป็นความพยายามเล็กๆของเรานะครับที่อยากจะเติมเต็มศูนย์เด็กเล็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์เด็กเล็กในต่างจังหวัดให้มีคุณภาพทัดเทียมกับศูนย์เด็กเล็กของเอกชนนะครับ
หมดหมดแล้วยังคะ
โอ้จริงๆทำอีกหลายเรื่องฮะ
น่าจะมีหลายโครงการมากนะคะ
เอ่ออีกหลายโครงการอีกหลายเอ่อผมยกตัวอย่างโครงการที่ผมยกตัวอย่างบ่อยๆเนี่ยผมว่าเรื่องน้ำประปาเนี่ยยังเป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับใครยังไม่เคยได้ยินผมเล่าเรื่องนี้ผมเล่าอีกครั้งแล้วกัน เราทำงานกับเทศบาลกับอบตเกือบหกสิบแห่งทั่วประเทศนะครับทุกท่านเชื่อไหมครับห้าสิบแปดประมาณห้าสิบเจ็ดแห่งมีปัญหาเรื่องน้ำประปา หมายความว่าอะไรหมายความว่าในต่างจังหวัดในอำเภอที่ห่างไกล น้ำประปาที่ใสสะอาด มีเพียงพอใช้ตลอดปีสามร้อยหกสิบห้าวัน ยังเป็นเรื่องสำคัญ ยังเป็นเรื่อง ที่เป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทยศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
นึกออกไหมฮะ
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดเนี่ย
พื้นฐานมาก
ผมไม่แน่ใจท่านใดมีใครมาจากต่างจังหวัดนะฮะช่วยยกมือให้ดูนิดนึงมีไหมครับมีใครมีพื้นเพจากต่างจังหวัดไหมครับ
อืม
ที่บ้านมีปัญหาน้ำประปาไหมฮะ
อืม
มีไหมครับ เหลือเชื่อไหมฮะนี่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นความเหลื่อมล้ำยังไงผมนี่คนกรุงเทพเกิดเติบโตที่นี่นะครับมีบางช่วงบางเวลาย้ายไปอยู่สมุทรปราการแต่ก็อยู่ในกรุงเทพเหมือนกันก็พูดว่าปริมณฑลนะ ดังนั้นผมมีน้ำประปาที่ใสสะอาดใช้สามร้อยหกสิบห้าวันต่อปี
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อืม
สองอาทิตย์ที่แล้วไปที่แม่อาย บ้านหลวงเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่อาย ตำบลบ้านหลวงจังหวัดเชียงใหม่น้ำนี่สีเป็นชานมเลยฮะ
อืม
นะครับ คำถามง่ายๆ คุณคิดว่าคนหกสิบเจ็ดล้านคนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเกิดและเติบโตที่ไหนไม่ว่าจะเกิดที่เสลภูมิไม่ว่าจะเกิดที่บ้านหลวงแม่อายไม่ว่าจะเกิดที่กรุงเทพ ควรจะได้ใช้น้ำประปาที่ใสสะอาดสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีเหมือนกันไหม ควรไหม
อืม
ควรถูกป่ะนี่เป็นปัญหาง่ายๆไม่ต้องปรัชญาไม่ต้องเรียนสูงส่ง นี่เป็นสามัญสำนึกพื้นฐานของความเป็นคน ถ้าคุณตระหนักได้ว่าคนทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันคนทุกคนควรจะเข้าถึงน้ำประปาเท่ากันปัญหานี้ต้องแก้ได้ไปแล้วในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดในประเทศไทย เราไม่ได้ขาดแคลนงบประมาณเราไม่ได้ขาดแคลนเทคโนโลยีแล้วผมทำให้ดูแล้วที่เทศบาลอาจสามารถของเราเราทำให้น้ำประปาขุ่นข้นกลายเป็นน้ำประปาที่ดื่มได้ภายในหกเดือนได้รับการรับรองจากกรมอนามัย
อืม อืม
และปีนี้ปีปฏิทิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังขยายผล นะครับไปอีกหกเทศบาลและอบต.นะครับก็จะทำให้คนอีกประมาณ สี่หมื่น คนได้เข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดนะครับ แต่ยังไงก็ตามกลับมาที่ คำถามที่ว่าหกสิบเจ็ดล้านคนไม่ว่าเกิดที่ไหนคุณควรจะต้องเข้าถึงน้ำประปาไหม ที่สะอาดเท่ากันใช่ไหมฮะ คำถามง่ายๆก็คือคุณคิดว่าทำไมมันเป็นไปไม่ได้อะ ในประเทศนี้
อืม
นะฮะผมคิดว่าเนี่ย พอคุณเริ่มจากปัญหาพื้นฐานแล้วลองตั้งคำถามกับมันแล้วพอคุณตั้งคำถามไปเรื่อยๆมันก็จะเจอปัญหาโครงสร้าง ว่าคุณจำเป็นต้องแก้ไขที่โครงสร้างเพื่อให้แต่ละพื้นที่แต่ละตำบลแก้ไขน้ำประปาของเขาเองได้นะครับ
สองตัวอย่างนี้เป็นสองตัวอย่างที่ ทำไปแล้วกำลังทำอยู่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้เกิดความเท่าเทียมความเสมอภาคขึ้นในทุกๆพื้นที่นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงความเป็นเมืองที่คนมันเท่ากันเนี่ย มีนโยบาย ที่สนใจหรือว่าที่มองว่ามันน่าจะทำได้ในเมืองอย่างพัทยาหรือกรุงเทพไหม
คือต้องบอกว่าจริงๆมีนโยบายเยอะมากนะฮะก่อนก่อนก่อนนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน มันมี เมืองเมืองหนึ่งซึ่งผมติดตามมานานและชื่นชมมากก็คือเมืองปารีสนะครับ
อืม
ประเทศฝรั่งเศสนะครับ นายกเทศมนตรีของเมืองนี้ชื่อคุณแอนนะครับชื่อคุณแอนฮิเดโกนะครับเป็นนายกเมืองที่สังกัดพรรคสังคมนิยมหรือ
อืม
Socialist Party นะครับของฝรั่งเศส ทำหลายอย่างมากเลยที่น่าสนใจกลับมาเรื่องน้ำประปา
อืม
น้ำประปานะครับที่เมืองปารีสแต่ก่อน privatize คือให้เอกชนให้สัมปทานเอกชนไปทำ
อืม ค่ะ
แล้วเอกชนที่รับทำสัมปทานน้ำประปาในปารีสเนี่ยกำไรเยอะแยะเลย
อืม
สิ่งที่เมืองปารีสทำเขาทำยังไงรู้ไหมครับในยุคของคุณแอนก็คือ nationalize มันกลับมา
อืมให้เป็นของรัฐ
ให้กลับมาเป็นของรัฐแล้วบอกว่าไม่มีใครควรจะ หากำไร จากน้ำประปา
ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเนาะ
ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเขา ซื้อสัญญากับประธานกลับมา
อืม
แล้วให้โรงผลิตน้ำประปาที่ส่งน้ำให้คนปารีสทั้งหมดเนี่ย เป็นของรัฐเป็นของเมือง ซื้อกลับมาจากที่นโยบายก่อนหน้านั้นก็คือแปรรูป
อืม
รัฐวิสาหกิจตัวนี้ให้เป็นของเอกชนซะนะครับ
ของเอกชนอืม
นอกจากนี้สิ่งที่เขาทำก็คือทำบ่อน้ำพุ เขาเรียก fountain water fountain ที่เป็นน้ำที่ดื่มได้
อืม
ตั้งไว้ทั่วเมืองปารีสเพื่อให้นักท่องเที่ยวและคนเมืองปารีส เข้าถึงน้ำประปาที่ดื่มได้โดยหวังว่าเรื่องนี้จะลดค่าครองชีพของประชาชน ลดพลาสติกลดการซื้อน้ำขวด ถ้าไปที่ไหนก็มีไอ้บ่อน้ำพุเอาขาเหยียบปุ๊บน้ำขึ้นออกมาดื่มได้ทันที ไม่มีขยะนะครับ ไม่มีการใช้พลาสติกไม่มีการใช้
อืม
single use plastic ถูกไหมครับนะครับเนี่ยเป็นนโยบายที่ผมรู้สึกว่ามันสร้างสรรค์มากนะครับแล้วในฝรั่งเศสก็ยังมีอีกหนึ่งนโยบายที่น่าสนใจมากก็คือนโยบายเรื่อง การส่งเสริม เรื่องศิลปะวัฒนธรรมหรือที่เราเรียกว่าซอฟต์แวร์
อืม
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะนี่ฉันดิฉันทันละค่ะไม่ใช่ซอฟต์แวร์ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์
เออ
นะครับ นะ
ดิฉันดูคุณหลายคลิปแล้วค่ะทันทันละค่ะ
โอเค นะครับคือนโยบายนี้มันน่าสนุกมากนะครับผมเรียนรู้นโยบายนี้จากเพื่อนร่วมงานของผมนะครับปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเขาออกมาเล่าให้ฟังว่าฝรั่งเศสเขาอยากจะส่งเสริมศิลปิน
อืม
ไม่ว่าจะดารานักร้องนักแสดงนักวาดเขียนนักปั้น
เนี่ยจะด้านอะไรก็ตาม
ด้านอะไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องดาราศิลปินถ้าเป็นเรื่องงานศิลปะวัฒนธรรม
อืม ศิลปะ
เขาส่งเสริมยังไงทราบไหมครับเขาแจกคูปองครับ
อืม
ซึ่งเขาแจกคูปองให้สามารถให้คนฝรั่งเศสสามารถเอาคูปองตรงนี้ไปซื้อสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมได้
ตามแต่ใจ
ตามแต่ใจ
ปรารถนา
ใครจะไปซื้อหนังสือคุณไปซื้อหนังสือใครอยากไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตคุณไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตใครอยากเอาคูปองนี้ไปซื้อภาพวาดไปซื้อภาพวาดใครอยากเอาคูปองนี้ ไป ไปซื้อรูปปั้นไปซื้อรูปปั้นใครอยากเอาคูปองนี้ไปจ่ายค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ก็ไปจ่ายค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ได้
อืม
คือศิลปะวัฒนธรรมทุกรูปแบบ
อืม
สามารถใช้คูปองนี้ได้นะครับซึ่งเรื่องตรงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับเพื่อนร่วมงานของผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยก็ไปเอาแนวคิดจากนโยบายเนี่ยมาทำเป็นคูปองตาสว่างให้เป็นคูปองที่ที่สามารถเอามาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการศึกษาได้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมการเข้าถึงพื้นที่เรียนรู้การซื้อหนังสือนะครับการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยได้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนอ่าน
อืม อืม อืม
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนสนใจศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะครับ
ซึ่งจริงๆมันก็ลดการผูกขาดไอ การเสพศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยพอแจกเป็นคูปองเนี่ยคนก็เลือกได้คนก็มีสิทธิ์ที่จะไปออกไปข้างนอกแล้วบอกว่าเนี่ยฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้คือมันไม่ได้ยึดติดอยู่กับตัวหลักสูตรหรือว่าพื้นที่แบบโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนอย่างเป็นทางการเป็นสถาบันอีกต่อไปการเรียนรู้เองก็ถ้าว่าง่ายๆก็คือถูกปลดปล่อยให้มันเป็นอิสระมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็ผมคิดว่า นี่ก็เป็น นโยบายที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการส่งเสริมการอ่านนะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจไม่แพ้กันแล้วเอ่อ เอ่อ คือไอ้ตัวที่ตัวที่เรากำลังทำอยู่ที่พัทยานะครับนั่นก็คือนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ night night care นะฮะ
ดีมาก
พัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับ
อืม
พัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่ มีชีวิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ดังนั้นมันมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่วิชาชีพของเขาทำให้เขาต้องทำงานกลางคืน
อืมคือใช้ชีวิตกลางคืน
นะครับไม่ว่าจะเป็น sex worker ไม่ว่าจะเป็นนักเต้นนักรำที่อยู่ในอาโกโก้ที่อยู่ใน
อืม หรือคนที่ทำงานในร้านเหล่านั้น
ทำงานในร้านเหล่านั้น
อืม
คนที่เป็นบริกร
อืม
นะครับในโรงแรม
อืม
ในบาร์ในผับต่างๆนะครับ
อืม
รวมถึงวินมอเตอร์ไซค์ด้วยผมเล่าให้ครูจุ้ยฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ที่ที่
ใช่
พัทยามานะครับนั่งคุยกันแล้วก็สนุกมากนะฮะเขาก็เล่าชีวิตของเขาให้ฟัง
อืม
ผมไปเจอวินมอเตอร์ไซค์สองคนอยู่วินเดียวกัน
อืม
คนหนึ่งมาจากนครสวรรค์อีกคนหนึ่งมาจากเพชรบูรณ์ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มาคบหากันที่พัทยาแล้วก็มีลูกปัจจุบันส่งลูกไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด
เป็นวินทั้งคู่
เป็นวินทั้งคู่นะครับอยู่วินเดียวกัน เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่สามารถเอาลูกมาเลี้ยงที่พัทยาได้เพราะไม่สามารถแบกรับ ภาระค่าใช้จ่ายของการมีลูกได้นะครับ แล้วก็มีคนเหล่านี้อีกเยอะแยะเลยในพัทยานะครับ
อืม
หนึ่งอย่างที่เราอยากจะทำมากก็คือ night care
อืม
ก็คือศูนย์เด็กเล็กสำหรับคนทำงานกลางคืนคนทำงานกลางวันมี night มี day care
Day care
เอาลูกไปฝากตอนเช้าไปทำงานทำงานเสร็จสี่โมงห้าโมงหกโมงกลับมารับลูก
มารับ
กลับไปที่บ้านได้
อืม
แต่ night care คนทำงานกลางคืนไม่มี night care บริการนะครับในเมืองอย่างพัทยา นะสิ่งที่เราอยากจะทำคือสร้าง night care ขึ้นมา หกโมงทุ่มหนึ่งก่อนคุณไปทำงานคุณเอาเด็กของคุณเอาลูกของคุณมาฝากไว้ที่นี่
มาฝาก
ที่ night care ให้อาหาร ป้อนข้าวให้ดูแลเรื่องอาหารการกินให้นะครับแล้วก็ตบก้นเข้านอนให้ตบก้นเข้านอนให้คุณไปทำงานนะครับ
ดูแล
ตีสามตีสี่ตีห้าเสร็จงาน กลับมารับลูก กลับไปนอนกอดเหมือนเดิม
อืม
เนี่ยผมว่าเนี่ยคือ concept ที่มันมองเรื่องความความเท่าเทียมกันนะนะฮะว่าคนที่ทำงานกลางคืนซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดพวกเขาก็เป็นคน นะครับแล้วพวกเขาก็เป็นส่วนที่สำคัญ ในการสร้างเศรษฐกิจพัทยาให้เจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้แต่กลับไม่มีใครเห็นเห็นเห็นคุณค่าของเขานะครับหรืออย่างคนต่างจังหวัดเนี่ยหนึ่งในนโยบายที่เราอยากทำมากก็คือ
อืม อืม
การสร้างบ้านเลขที่ผีขึ้นมา
อืม
คือต้องบอกว่าคนต่างจังหวัดถ้าย้ายถิ่นฐานมาทำงาน
คือยังไงคะ
อย่างวินมอไซค์เมื่อสักครู่ที่ผมเล่าเขาเอาลูกเขาเข้าศูนย์เด็กเล็กของเมืองพัทยาไม่ได้นะต้องจ่ายตังค์
อ่าเพราะว่า ทะเบียนบ้าน
เพราะทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ที่นั่น
ไม่ได้อยู่ที่พัทยา
ไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาจะเอาเอาลูกเขาเข้าโรงเรียนในพัทยาไม่ได้ นะครับในโรงเรียนที่สังกัดพัทยาไม่ได้เพราะทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ที่นั่น ก็เลยอยากจะสร้างบ้านเลขที่ผีขึ้นมา
อืม
เพื่อให้คนอย่างวินมอเตอร์ไซค์คู่นั้นอ่ะ เอาลูกมาอยู่ในทะเบียนบ้านนี้เพื่อที่ลูกเขาจะได้เข้า
อ่า
ศูนย์เด็กเล็กของพัทยาได้
และใช้สิทธิ์อื่นๆได้
พ่อแม่จะได้อยู่ด้วยกันและใช้สิทธิ์อื่นๆพ่อแม่จะได้อยู่ด้วยกันยกตัวอย่างนะครับผมว่าเนี่ยเวลาเรามองเรื่องเมืองอะไรแบบเนี้ยมันมีมันมีคนอีกเยอะมากเหลือเกินนะครับที่เป็นคนส่วนใหญ่ของเมืองที่เป็นคนสร้างเมืองเป็นคนสร้างเศรษฐกิจ
อืม อืม
แต่ไม่ได้รับความเอาใจใส่ไม่ได้รับความดูแลจากงบประมาณ
อืม
จากการบริการของภาครัฐนะครับและถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเมืองที่คนเท่ากันก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องทำให้รู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าจริงๆคำว่าคุณค่าคำว่าความเสมอภาคมันไม่ใช่คำพูดแต่เป็นการกระทำ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราพูดกันมาตลอดเกือบระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย กระบวนการทำให้คน ได้มีชีวิตที่มีคุณภาพได้เข้าถึงสิทธิอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเขาต่างๆนานาเนี่ยมันกลับมาสู่อะไรมันกลับมาสู่เวลาค่ะมันคือเรื่องเวลาที่เขาจะสามารถไปพัฒนาตัวเองไปหาความรู้เพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งเราพูดเรื่องการอ่านมาตลอดเนี่ยถ้าคนไม่มีเวลาอ่านพ่อแม่ควงสามกะ เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปศึกษาหาความรู้เอาเวลาที่ไหนไป ตามหาว่าเอ๊ะฉันจะเลี้ยงลูกของฉันให้ดีขึ้นได้อย่างไรดังนั้นเรื่องพื้นฐานที่สุดสำหรับเมืองก็คือการทำให้ชีวิตคนมีคุณภาพมากพอที่เขาจะมีเวลามามาพัฒนาตัวเองมาใช้เวลาเพื่อได้ใช้ชีวิตจริงๆนอกเหนือจากการทำงาน
ใช่คือผมกลับมาอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าเรื่องน้ำประปาเนี่ยมันอธิบายได้เยอะมากเลยนะฮะผมไปดูในต่างจังหวัดในอำเภอที่ห่างไกลเนี่ย
อืม
คุณเปิดน้ำมาเขาไม่ได้ใช้เลยนะ เขาต้องรอให้ตกตะกอน
ใช่
เคยเห็นคนแกว่งสารส้มเองไหมครับ เคยไหมฮะเคยได้ยินไหมฮะคนก็ต้องแกว่งแกว่งสารส้มเองในต่างจังหวัด บางที่น้ำมันไม่สะอาดถึงขนาดที่ คุณใช้อาบน้ำได้อย่างเดียว
อืม
ล้างหน้าแปรงฟันไม่ได้
ไม่ได้อืม
ล้างหน้าแปรงฟันคุณต้องไปซื้อน้ำดื่มมา
อืมเป็นต้นทุนอีก
เพราะน้ำประปาไม่ได้นี่คือต้นทุน
อืม
แล้วมันไม่เหลื่อมล้ำได้ยังไงฮะ ผมคนกรุงเทพน้ำสะอาด เวลาที่คุณรอน้ำตกตะกอน คือเวลาที่ผม
ใช่
ไปเล่นกับลูก
อืม
เวลาที่คุณขี่มอไซค์ไปซื้อน้ำ คือเวลาที่ผมมาออกกำลังกาย
อืม
เวลาที่คุณตกตะกอนแกว่งสารส้มเอง คือเวลาที่ผมอ่านหนังสือ
อืม
นี่คือความเหลื่อมล้ำที่มันจับต้องได้ไงในสังคมอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ